รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดศูนย์ MRI ทันสมัยแห่งแรกในภาคตะวันออกยกระดับบริการสุขภาพค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์วินิจฉัยโรคขั้นสูงด้วยคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า MRI ณ โรงพยาบาลชลบุรีซึ่งที่นี่ถือเป็นที่แห่งแรกเลยนะคะในภาคตะวันออกค่ะ โดยเครื่อง MRI ที่ติดตั้งครั้งนี้มีประสิทธิภาพสูงในการตรวจวินิจฉัยโรคในระบบประสาทกระดูกและกล้ามเนื้อช่วยให้การตรวจนั้นมีความแม่นยำและรวดเร็วมากขึ้น จากนั้นนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้ร่วมเยี่ยมชมการให้บริการพร้อมทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานและร่วมรับฟังการบรรยายภาพรวมแผนการพัฒนาโรงพยาบาลชลบุรีณห้องประชุมชั้น 9 อาคารเฉลิมราชสมบัติโรงพยาบาลชลบุรีโดยมีนายแพทย์กฤษสกุลแพทย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนายแพทย์นำพลแดนพิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรีหัวหน้าส่วนราชการคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับค่ะ โดยทางนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านได้เน้นย้ำถึงเป้าหมายของโครงการนี้ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในภาคตะวันออกและพื้นที่ใกล้เคียงพร้อมกับมอบกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานและเชิญชวนประชาชนนะคะมาใช้บริการเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจในระบบสุขภาพของประเทศค่ะ